กล่องที่แข็งแรงที่สุดในไทย
บนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่เคยพังสำหรับผม
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง
สวัสดีครับ
เอส พี ดี ช่องแห่งการให้โนหนึ่งนะครับ ถามว่าอันนี้คืออะไร คืออะไร
กระจกนิรภัยที่เหนียวที่สุดในโลก
อ่า อุ้ย
และในนี้ก็อุ้ย
ไก่หักเลยอะ
ไอ้
โอ้ย ไก่
ยังไม่ทันอะไร
อุ้ย
อะไรกันครับเนี่ย
อ่าวันนี้ครับถามว่าช่อง เอส พี ดี มาให้อะไรครับอ่ะอันนี้เขาเรียกว่ากล่อง Unbreakable Box นะครับเป็นกล่องที่แข็งแรงที่สุดในไทย ก็คือในไทยเนี่ยนำเข้าเป็นเจ้าแรกก็คือเราทับขึ้นมา อันนี้ไม่รวมตังค์ข้างในนะมูลค่ากล่องนี่ประมาณครึ่งแสนแล้วบอกเลยว่ากล่องเนี้ยเป็นโพลีคาร์บอเนตสิบชั้นสิบมิลก็คือคิดว่าไม่สามารถทำลายได้
ว้าว
เพราะว่าพวกแผ่นโพลีคาร์บอเนตเนี่ยเอาไว้ทำพวกพื้นนิรภัยหรือว่าพวกหลังคาอะไรเงี้ยวันเนี้ยถ้าใครทำลายกล่องนี้ได้ใช่ไหมรับเงินในนี้ไปเลย แต่ว่าเราจะแบ่งครึ่งหนึ่งนะไปบริจาคช่วยโควิด
อ่า
ถ้าใครเป็นคนทำลายอันนี้ได้นะ
บนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่เคยพังสำหรับ
อันนี้แบงค์มันขึ้นชื่อว่าเป็นนักทำลายอยู่แล้ว
เฮ้ยแบงค์เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เออ เลยเก็หลังคาแตกโอเค ตังในนี้นะครับ เป็นตังเงินดอลลาร์ของแท้แน่นอนนะครับร้อนๆแบงค์จริงๆนะ
อ่าดูดิดูดิ นี่นี่นี่โอ้โห
นี่
แล้วก็ถูกปิดผนึกไว้ใน Unbreakable Box นะครับผมถ้าชื่อแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆคือกล่องที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ เราจะมาดูว่าวันนี้กล่องที่ไม่สามารถถูกทำลายได้อันแรกในไทยนะมันจะสามารถโดนทำลายได้หรือเปล่า
อ่า แต่ก่อนทำลาย
ก่อน
นะมีอะไรมีอะไร
คือพวกเราช่วงนี้แบบเหงา มันไม่มีอะไรทำผมมีแอปมาแนะนำ
เอาผมก็โสดเอส พี ดี ก็โสดอะไรอ่ะ
โอ้มีข่าวเรื่องโหดเหมาะ
เหมาะ เหมาะอ่าตอบโจทย์
แอปอะไรแอปอะไร แอป Litmatch แอปอะไรอ่ะ
เออ
คือต้องบอกว่าคือแอปเนี้ยเวลาเราเล่นอ่ะเราจะแบบ
อ่า
เราจะไร้ตัวตน
เออเราเป็นบุคคลไร้ตัวตนเลย
เอาอวตาร
แอปเนี้ยต้องบอกว่าจะมีการสุ่มแชทสุ่ม
สุ่มโทรสุ่มโทรเนี่ยจะโทรได้เจ็ดนาทีถ้ากดแชทใจให้กันอ่ะจะคุยได้ยาวเลย
อ่า ส่วน อ่า ใช่ส่วนแชทก็จะคุยได้ประมาณสามนาทีแล้วเขาจะตัดแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่อ่า
สามนาที ใช่ถ้าเกิดเรากดถูกใจให้กันเราจะสามารถคอกันได้ถาวรเลย
คุยกันได้ยาว
เอองั้นลองเผื่อเผื่อเจอแฟนใหม่ก็วันนี้แหละ
แล้วก็มี เออใช่คือบอกเลยนะแอปมีคนเล่นเยอะมากคือ
อ่า
ต้องมีรอคิวนะมีหกคิวก่อนหน้าไป
ไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ
มาแล้ว
สวัสดีสวัสดี
รู้จัก เอส พี ดี ผู้ให้โนหนึ่งป่ะ
ไป
ตัวจริงตัวจริงของหัวใจหน่อยได้ไหมอ่ะเอาเก็บไว้คุยต่อ
ไม่ใช่ไป
เฮ้ยแล้วก็กดได้
มานี่มาไม่มาแล้ว
นี่มันมันจะเข้ามาในนี้
อ้าว อ๋อ
จะเข้ามาในนี้เลย
อ๋อเมื่อกี้ครับเรากดไลค์ให้กันแล้วเจอเอฟซี
แล้วเขาชื่ออะไรอ่ะ
บอกคุยแบบไลค์ตัวตนแล้วกูเปิดเผยทำไม
เอาก็มึงบอกเขาเอง
เอา
เหรอเดี๋ยวไม่บอกว่า เอส พี ดี อ่ะบอกว่าแค่โนหนึ่งเฮ้ยมาแล้วมาแล้วฮัลโหลครับรู้จักโนหนึ่งไหมครับ
อันนี้สไตล์เหรอครับ
อุ้ย เออกดหัวใจให้เขาหน่อยเตง เฮ้ยกดมาเขากดไลค์มาแล้วเดี๋ยวผมกดให้นะครับอ๋อเสร็จปุ๊บมันจะวางสายแล้วเราก็จะ
ว้าว
อ่าแล้ว
คุยได้ตลอด
เหมือนเป็น feel แบบ add เพื่อนไปแล้ว
ไปต่อไปต่อไปต่อเฮ้ยเฮ้ย match แล้ว match แล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
มามาเฮ้ยเผื่อมีสาวน่ารักฮัลโหลครับ อุ้ย น่ารักอ่ะอายุอายุเท่าไหร่ครับ อุ้ย พี่อายุยี่สิบต้นๆนะครับจีบได้เปล่า
เอ้า ตีเลยเหรอ
ช่วงนี้เพิ่งเพิ่งอกหักครับ
เร็วจัง เราเรากด add กันก่อนดิ
เจอเด็กเจอเด็กเคยดู YouTube ไหมครับ ดูช่องไหนครับ โอ้ย อันนั้นมันช่องโนโหลไปดู
เออน้อง เออมึงโกรธแจ็คก็เนี่ยเสียงน้องเขาอย่างน่ารักเลยนะ
รู้จักเออ เอส พี ดี No วันป่ะครับโนหนึ่งตลอดกาลแล้วครับ พี่เรียนอยู่เออมมหาลัยใช่ไหมครับปีอะไรครับ อุ้ย อ๋ออ๋อ
นี่เฟชชี่
งั้นงั้นกดไลค์ไว้ให้กันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อได้ไหมครับ เอ้ย
กดมาแล้ว
กดแล้วกดแล้วกดแล้วโอเคครับเดี๋ยวไว้คุยกันนะครับไปแล้วนะบ๊ายบายตัวเอง โอเคบ๊ายบาย
จะว่าตายจะว่าตาย
เฮ้ยเรากดไลค์ไว้ให้กันแล้ว
จอแล้วอัดจออัดจอ
เขาเรียกว่าคุยแบบจริงใจไร้ตัวตนนะผมโอเคเดี๋ยวเราทำภารกิจของเราเดี๋ยวครับ เรามาทำลายกล่องกันเดี๋ยว โอเคครับมาเดี๋ยวเริ่มทำลายแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเต้คนแรกนะอันนี้คืออุปกรณ์ที่เราหาได้มาจากสตูทุกอย่างที่ผมคิดว่ามันจะต้องพัง
อ่า
ผมมีความเชื่อว่าอันเนี้ยน่าจะดีสุด
เล็บพริกขี้หนู
คิดดูนะสมมติแทงไปใช่ป่ะ
อ่า
มันจะไม่กระจายอ่ะ
อ่า
คือแรงกระแทกมันกระจายมัน
มันเรียกว่าอะไรเล็บพริกขี้หนู
เออว่า
ลุย
ลุยดูนะ
เฮ้ยมันเข้า
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตาคุณแบงค์อะอาคุณแบงค์
อันนี้คือสิ่งที่ใฝ่ฝันตั้งแต่เล็กจนโตนี่ผมชอบอันนี้
อ่ะเล่นเพลงเล่นเพลง
อยากจะไปบ้านเธอ อยากจะไปบ้านเธอ
เฮ้ย
กูหลอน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  มันโดนกล้องยิง
โดนเต็มเลยเกียร์โฟกัสไม่เข้าจริงเฮ้ย
พ่อปิดเปิดใหม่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 นะขอร้องไอ้เหี้ย อุ้ย
ไหนอะโฟกัสผมจะเข้าไหม
โอ้ กูอยากไปทางนี้
เขาให้มาทำลายกล่องมึงทำลายอะไร
ดูดิเลือดเลยนะ
ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย
ว่าเอาไม้กอล์ฟดีกว่าเพราะว่าไม้กอล์ฟอ่ะก็ตีหัวคนแตก
อ่าไหนไหนนี่นี่นี่
งอเลยอะตอนแรกมันอยู่มันอยู่ฝั่งนี้นะโอ้ร้อนเลยร้อนเลยเหมือนเหล็กโดนดัดคุณฟ้าเลือกของแล้วครับผม
พี่พี่ควันอะไรอยู่ข้างหลังอะพี่ควันหายควายหันควันหายควายหันควันหายควายหัน
หัวร้อน
เฮ้ยมันไม่เป็นอะไรเลยนะ
ไม่เป็นอะไรเลย
เออ
มาเห็นอาวุธนี้แล้วนึกถึงหนังซอมบี้เลยที่เอาไว้ฟาดซอมบี้มาดูที่กล่องกันแตกป่ะ
อ่า
ไม่เป็นไร
สะเทือนมือเลย
ไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ลองให้ดูขนาดไม้เนี่ยตีซอมบี้ตายอ่ะไม่ตีที่ไม่แตกอ่ะ
นี่ฮะก็ใช้การไม่ได้เราก็ทิ้งไป
อ่ะผมเลือกอันนี้ลองเปลี่ยนว่าตะกี้ผมมีความเชื่ออันเล็กจะดีไม่อันใหญ่ดีกว่า
อ่า
ตอนนี้นะค้อนปอนนะที่ขึ้นชื่อว่าทุบคอนกรีตคอนกรีตยังแตกมาลองดูว่ากล่องที่แข็งแรงที่สุดในโลกกันแตกไหม
ว้าว
สามมาเรื่องไป เด้งกลับเลย
อุ้ยระวังเข้าหน้านะ เป็นรอยอยู่นะ
มามามา
เอาลองจอบด้วย
เดี๋ยวระวัง จบเนาะบอกแล้วอันนี้มันมีสองชั้นนะชั้นแรกไม่ทะลุเลยต่อไปครับผมเลือกเป็นภูนะครับผมภูแฮร์รี่พอตเตอร์คิดว่าทะลุแน่นอน
อ่า
เฮ้ยพี่กูมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่ามันมันจะโอ้ยละลายแล้ว
เต้ เต้ใจเย็นเต้ เต้มาแล้วเฮ้ย
หมดแล้ว แต่ดูสภาพดิโหก็ก็มีรอยไหม้นิดหน่อย
ไม่โดนพัดลมก็ยุงกัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรแรงเลย
ชิบหายเต็มขาเลย
โคตรแรงเลยอ่ะจริง
โคตรน่ากลัวโอ้ยเมื่อกี้เข้าขาเต็มเม็ดอ่ะ
ร้อนนะ
อุ้ยขนหน้าแข้งไหมเลยนี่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 ดูดิหายไปเป็นตออ่ะ
ถ้าที่ดูก็จะเป็นรอยแบบแค่รอยเนี้ยถูก็ออกอ่ะ
เออ
เนี่ยเนี่ยเอาอันนี้ปุดๆก็ออก
รอยคราบเฉยๆ
มันเป็นรอยดินปืนสรุปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวเราไปเลือกอุปกรณ์ต่อเลยมาตาฟ้อนนะครับ
เพราะอะไรวะ
นี่โคแบบแก๊งสันซิ่ง
อ่าฟอนไปแล้วต้องแตกบนนี้โอ้ยเชื่อ มาขวานกลางอะขวานกลาง เข้าป่ะ
เฮ้ย
ขวัญโอ้โหของจริง นี่มันโห นี่แหละครับกล่องที่โนหนึ่งสร้างมากล่องที่ไม่สามารถทำลายได้
สายนี้ผ่านศึกมาเยอะครับ
ไอ้บอสระวังเด้งเข้าหน้า
โอ้เป็นไงบ้าง มือสั่นมือสั่น
เฮ้ยมีหวังมีหวัง
แต่มันยังแผ่นแรกอยู่เลยอ่ะ
มันหนามาก
ลืมไปแล้วเหรอทำไมวะ
ไอ้ไปมันไหนนี่วันพันแมน
อ๋อเออว่ะ
เออ
เฮ้ยละครไว้
เออ
เฮ้ยไม่ใช่กู
โอ้ยไม่ไหวแล้วเจ็บมือโอ้ยแดงเลยเนี่ยใส่นวมเนี่ย
โอ้ขนาดใส่ดวง ดูดิ
เออ มาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นอาวุธหนักแล้วครับผม
อ่า
มีดพันองศา
อ๋อ
โอ้
ตอนนี้นะแบงค์กำลังทำมีดพันองศา
อุ้ยแดงแจ๋เลย
โหโอ้โห
พันองศาแล้วไหม
ฮะเจ๋เลย
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าเข้า
เฮ้ย
ไอ้แบงค์เออแบงค์ลงมาอีกลงมาอีกแบงค์กดกดไปอีกกดไปอีก
เข้าว่ะ เข้าอ่ะเข้าอ่ะ
ได้ได้กดเลยแบงค์กดเลยกดเลย
มาว่ะมาว่ะแต่ก็ยังไม่ทะลุชั้นหนึ่งนะ
ใช่
เมื่อกี้กูมองดูเหมือนมันเข้าไปเลยอ่ะ
ชั้นเข้าประมาณชั้นหนึ่ง
ก็ผลสรุปว่ามีดพันองศาเจาะทะลุไปหนึ่งชั้นแต่ว่าใช้เวลาลนไฟประมาณสิบนาทีนาทีนานนานมาก
อันนี้มันเรียกว่าสว่านกระแทกครับ
ลองลงอ่ะนี่ที่มันเผื่อมันไม่เด้ง
ดูนี้จะรู้ป่ะ
ก็จะกระเทือน
มันทำไปเรื่อยอ่ะมึนหัวด้วย
เหรอ
สั่นทั้งตัวเลย
ต่อไปอะไรดีครับเอาเรื่องไฟฟ้าครับผมสายลากซอมบี้ฮะ
แจกตังค์ไว้วันนี้
อุ้ยยังไม่เข้าเลยนะว่ะชั้นหนึ่งยังไม่ผ่านเลย
เข้าเลยไม่ถึงครึ่ง
นั่งแล้วก็เปิดไม่ติดแล้ว
เปิดไม่ติดแล้วเหรอ โอเคตามผมแล้ว
นี่ตาบอสเราโอ้โหไป
แตกแน่นอนเดี๋ยวผมไปยิงหมดแม็กเลยฮะทีเดียวเลยผมว่าแตกแน่ อุ้ยล้าวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไปชักไวมากอ่ะ
ทำให้รู้เลยว่าไปเป็นคนชักเก่ง
เข้าอ่ะทุกคน
ไหนเข้าวะ
เนี่ยเห็นเห็นรอยพวกนี้ไหม ถ้ามีอีกแม็กนึงรับรองทะลุรับรองทะลุรับรองทะลุ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ เมื่อกี้เห็น Nerf gun แล้วนี่ บี บี gun เอาจริงๆเดี๋ยวผมให้เพื่อนช่วยยิง
อ่า
ไม่ควรช่วยดิ ไม่ควรช่วยดิ
หอยสัตว์
มันไม่เข้า
น้องๆดูนะครับคนเขากำลังทำงานแบงค์เอาปืนมายิงเพื่อน
รอบนี้นะครับลุมยิงยิงคนเดียวไม่แตกต้องลุมยิงตอนนี้เต้ถือสไลด์แล้วน่าจะแรงที่สุดสามสองหนึ่งยิง หมดละ
เฮ้ยบอสบ้าแล้วเฮ้ยบอสบ้าแล้ว
จอดเลยจอดเลยครับ
เอาบอสเป็นไร
มาเดี๋ยวกูต่อให้ ต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยทะลุแล้วเนี่ยเห็นตังเลยเห็นตัง
ว้าว
เห็นเงินเลยเนี่ยทะลุแล้ว
เฮ้ย
นี่หลังจากที่เรารอมาสิบนาทีเข้าว่ะ มันเข้านะเว้ยไม่เข้าอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไอ้ป๊อต
เฮ้ยแม่งพัง
จักไปดิ
เนี่ยปลั๊กก็เสียบอยู่เนี่ย
อะไรวะโอ้โหสาเห็นเงินแล้วเนี่ย
แทบจะมีหวังแล้ว
เออเหมือนจะมีหวังอ่ะไอ้รอบนี้มัน
ได้กลิ่นเงินแล้วอ่ะแต่ตกไม่ง่ายเหรอ
เออ คือเมื่อกี้เราเจอความร้อนแล้วอะในโพลีคาร์บอนเนี่ยมันเหนียวมันทำให้แบบมีแรงสะเทือนได้ผมเลยจะทำให้มันแข็งก่อน
มันกรอบปุ๊บละแล้วผมเอานี้ทุบเลย
ใช่มันอาจจะ ใช่เหมือนกระจกโอเคตามนั้นแต่พอผมให้สัญญาณกูไปหวดนี่นะหัวกูนะ
อ่าผมก็คอสคอทุบเลย
โอเคมา
เอาเอาเอาเลยดีเลย
สามสองหนึ่ง กูว่ามันผิดว่ะ
มันไม่ใช่สารเย็นปะ
ไม่ใช่ใช่ผมเริ่มรู้สึกว่ามันคือ
อันนี้มันเป็นแค่ผงเว้ยไม่ใช่สารเย็น
เชื่อ โอ้โห นิวเย่
ไม่ช่วยอะไรแถมยังมองตังยาก
แค่เย็น
สรุปแล้วที่แบงค์บอกฉีดแล้วจะเย็นนะไม่ไม่เกี่ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราลุมสกรรมเนี่ยทุกคนหยิบอาวุธของตัวเองมาถ้าลุมสกรรมรอบนี้ไม่พังนะเราจะใช้ระเบิด
อุ้ย
อ่า โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาทำโมจิกันนะเหมือนในคลิปญี่ปุ่นนะก็คือตีคนละอันแล้วก็ยกออกยกออก
ห้าคนไงก็เป็นแน่
เฮ้ย ต้องให้พี่ เบสต้องฝึกทำเองเบส ดูแบบนี้ นี่ทำดูแบบนี้ ไม่ดู ไม่ต้องดู
เจ็บมือหมดแล้วเนี่ย
บอสไม้กล้องหายไปไหนอะ
โฟอินวัน
โอ้
มือแดง
มือแดงเลยอะ
มาดูผลงานหน่อยเฮ้ยไอ้นี่รอยใครเนี่ยไอ้ยาวๆแล้ว
รอยเพียว
คาตานะคาตานะเข้าอ่ะน่าเป็นรอยเขียวเนี่ยมันยาวมากเลยโอเคฮะตอนนี้เราก็ทำได้แค่แบบให้พื้นผิวชั้นแรกเป็นรอยยังไม่ถึงการเจาะนอกจากสว่านที่เราสามารถเจาะไปได้แต่สว่านมัน
เดี๋ยวไม่เคยเห็นแม่จับใจเย็นๆเนี่ย แค่ตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้
overheat พังไปแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปฮะเราจะใช้ระเบิดระเบิดแบบวินเซนโซเคยดูไหมวินเซนโซกราซาโนโอเคฮะเดี๋ยวเรา set set ระเบิดกันเลยดีกว่าครับมา โอเคครับตอนนี้ผมเปลี่ยนชุดเป็นวินเซนโซแล้วเราจะมาระเบิดกราซาโด
ไม่เอา
อ๋อ
เราจะระเบิดอันนี้ฮะเรามีทีม safety แล้วอันนี้ระเบิดไฟจริงๆนะแต่ว่าตอนระเบิดเสร็จเรารีบเอาอันนี้มาดับเพราะว่าเดี๋ยวตังไหม้ถ้ามันทะลุตังไหม้นี่ไม่มีใครได้นะมาครับเดี๋ยวผมก็ยืนถ่ายรูปเท่ๆฮะเป็นวิน
อ่า
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกด
เซนโซ
ว้าว
ระเบิดให้
ไหนใครกับระเบิด
ผมเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเท่ๆนะถ่ายรูปกับระเบิดของจริงและให้แบงค์มันกดกดระเบิด
แล้วไหนระเบิดวะระเบิดอยู่นี่ไง
ระเบิดอยู่ข้างใต้เนี่ยต่อสาย
อ๋อ
เนี่ยเราต่อสายไป
ต่อสายไปหาแบงค์นะแบงค์
ไปดูว่ารูปจะเท่ขนาด เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้แบงค์เร็วๆ
วางเลยนะอ้าวเปิดสวิตช์
เออ กดเลยกดเลยสามสองหนึ่ง
นี่
สามสองหนึ่งสามหนึ่งกดเลย
สามนี่
เดี๋ยว
สอง
เมื่อไหร่ล่ะ
ร้อนว่ะ
ดับแล้วดับ ตังตัง โอ้เป็นไงบ้างฮะเมื่อกี้เราถ่ายวินเซนโซไปแล้วโอ้ยร้อนอ่ะโอ้ยร้อนจีเลย สองลูกอ่ะ ดูดิไหม้เลยเป็นไงบ้าง
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะแตกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยล้าววะเสียงอะไรอ่ะ
แล้วเฮ้ย
ล้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตกแตกตามรอยน็อตข้ามน้ำมันเข้าไปข้างในเนี่ยมันเป็นน้ำมัน
มันเป็นคราบโอ้ยนงน็อตนี่ร้อนมากเลยก็คือระเบิดไปก็ไร้ค่าแต่ว่าอันนี้เราจะใช้วิธีสุดท้ายละเราจะขึ้นไปโยนจากบนตึก
อีกเครื่องยังไม่หายเลย
แต่ก็ทิ้งไว้น่ะ
ไม่แตกก็ก็ไม่ต้องเอาตังค์แต่เราจะให้แตกอะเพื่อที่เราจะเอาเงินไปบริจาคโอเคครับเดี๋ยวพวกเราขนขึ้นไปชั้นบนเลยปะ โอเคครับเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆขนของขึ้นไปข้างบนเลยเดี๋ยวผมไปอยู่ด้านล่างไปเปล่า
สบาย
ฝากด้วยฝากด้วยไปชั้นบนสุดเลยอะวันนี้ต้องแตกบอกเลยว่ากล่องต้องแตกขอบอกเลยว่า
ไม่ไหวครับ
มาเลยมาเลย
ประมาณ
หลังมันก็แตกก่อนไหมเนี่ย
สามสิบกว่าชั้นอะ
จริงสูงมากดูเด้อ
ไหวเปล่า
นี่เดินผ่านมา เดินผ่านไปด้วยเห็นไหม
โอเคครับตอนนี้นะเรายังไม่ขึ้นไปถึงชั้นบนสุดนะเพราะว่ามันอาจจะกระเด็นลงไปโดนรถ
ไปถูกับนู่นไป
เอา
คนข้างล่างได้เราขึ้นได้แค่เอ่อชั้นประมาณยี่สิบนะแต่ว่าตึกนี้เราเช่าไว้หมดแล้วนะสามารถทำเสียงดังอะไรอย่างนี้ได้
ไปถูกับอะไรก็ได้ไปไปสัก เก่าไป
ไม่เอา
ก็โอเคครับเดี๋ยวเราพร้อมจะทิ้ง
เ
เบื่อ
กล่องที่ไม่สามารถทำลายได้ในโลกนี้ลงมาแล้วนะทั้งโดนระเบิดโดนอุปกรณ์ทุก
บน ตีใช่ไหมปิงปอง
เอาไม่อยากพูด
อย่างไม่เป็นไรเลยโอเคที่สูงไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่ามาพร้อมเพื่อนปลอดภัยแล้วปลอดภัย
โอ
ครับแป๊บนึงนะ
ฮะ
โอเคตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากพร้อมยังเพื่อน
เดี๋ยวหน่อย
พร้อมแล้วครับ
จะฝากเขานี่แหละ
โอเค
ไม่ชอบเอาฝาเก่า
สองหนึ่งย้อน อุ้ย โอ้โห โอเคเคลียร์เคลียร์โคตรแรงนึกว่าระเบิดตกลงมาแรงมาก มาดูนะสภาพ ก็คือแตกแล้วแต่งัดไม่ได้เนี่ยเนี่ยแตกเลยอ่ะเอ้ยผลลัพธ์เพื่อนแตกว่ะสองด้านเลย
เงินชอบหวานเขา ลูกค้าเห็นเมื่อกี้เขาเดินผ่านกระซิบร้านมึงเห็นไหม
ด้านนี้นะ ดูดิด้านนี้แตกคือแบบทะลุออกมาเลยนะแต่ดึงออกมาไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแตกออกมาเลย
เขาเห็นไหม กัดตีนมึงอยู่เนี่ย แทนที่จะ
แล้วก็ด้านนี้แตกครึ่ง
ก็เขาไม่รู้ว่าแม่เอาอะไรเกา
คือตอนลงมาเสียงว่าเหมือนเปิดระเบิดนะตูมดังอ่ะระเบิดเลย มาเฮ้ยหลังจากที่เราโยนลงมาใช่ไหมมันแตกสองด้านอ่าฝั่งมันก็แตกโอเคอันนี้เป็นเรียกว่าสุดท้ายแล้วเราจะไม่เป็นแตกไงก็แตกคนละห้ารอบใครลูกแตกเอารางวัลรางวัลไปเลยผมก่อนผมก่อน หนึ่ง สอง
จริงเหรอ
สาม
ไม่มึงปิดกว่าเดิมอีก
สี่
เอาไอ้ไป
ห้าเอาไม่เข้าไปอีกอ่ะ
อุ้ย ไม่กลัวว่ะ
เฮ้ย
ยังเลย
อะไรวะเนี่ย ใส่มากเลยตอนนี้ตอนตอนแรกคิดว่าหยิบเงินได้แล้ว
เออ เอาตอนนี้แบงค์จะโดดงานละวิ
เฮ้ยแตกแตกแตก
เฮ้ย เอาว่ะ หนึ่งเฮ้ย
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นรูแล้วเนี่ย สอง
เฮ้ยเข้านะ
สาม
สวยสวยสวย
เฮ้ยไม้หักว่ะ
ไม่หักเลยเหรอเอาไปเปลี่ยนอาวุธมาดิมาดิ
โอ้ยเด็กกระเด็นโดนกู
เฮ้ย ฟอสไปต่อแล้วฟอสจะชิงหนึ่ง เฮ้ย มีว่ะมีสิทธิ์ว่ะ สาม สี่
ไอ้เต้มึงต้องปิดจ็อบแล้ว
โอ้
โหเข้าแล้วแหละ
เหลือแค่ชั้นเดียว
เตะอันนี้ผมว่าแตกแน่ หนึ่ง อุ้ยกระเด็น สี่
สวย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 
ไม่เข้าเลย ยังไม่เข้าอ่ะ
มา
มาจริงเหรอวะกระทะนี้เอาไว้ทอดไข่นะเพื่อน
นี่นี่
โหดีมาแล้วเว้ยมาแล้ว คือตอนนี้ฮะเราเหนื่อยมากยังไงก็ไม่แตกอะเพราะแบบมันร่วงลงมาได้ล้าวไปหมดแล้วนะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยระวัง โอ้ตรงนั้นระวัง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  ฟาดฟาดอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแตกแตก เฮ้ยแตกแล้ว
ไม่ลง
เฮ้ยแตกแล้ว ไหนดูดิไหนดูดิ
ในที่สุด ในนี้มีหมื่นใบฮะโอเคครับวันนี้ในที่สุดนะกล่องที่เขาชื่อว่า Unbreakable Box ภาษาไทยคือกล่องที่ไม่สามารถทำลายได้ในที่สุดวันนี้เราก็ทำลายมันได้แล้วครับ ยินดีกับท่านเพียวด้วย ก็รางวัลนะทั้งหมดนะจะเป็นของท่านเพียวนะแล้วก็จะบริจาคในนามของท่านเพียวครึ่งนึงครับเพื่อช่วยผู้ประสบภัยโควิด
เรียกคนลงไป เดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวเปรี้ยว
เก็บตั้งนานเพื่อน
อ่า
วันนี้ครับก็ขอบคุณแอป Litmatch ด้วยนะครับทำให้เราเปิดประสบการณ์คุยกับคนที่เราไม่รู้จักโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง เอส พี ดี ครับแล้วก็อย่าลืมกด sub ช่อง เอส พี ดี ให้แซงช่องนี้เลยครับผมเพราะเราเพิ่งแซงช่องหัวฟ้ามาครับ
อ่า เอ
อ่า
หัวฟ้างงเลยหัวฟ้าหัวฟ้าบอกทำมาเก้าร้อยคลิปอะเจอ
อ ที่ ทำมาตั้งหลายของ
เอส พี ดี แบบว่าไม่ถึงร้อยคลิปอะ
เดียวเออเก่งมาก สุดฮะ
แล้วแบงค์ตีครับล้านซับ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยล้าน
ผมแซงช่องนี้ครับเอามัน
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับไปละบ๊ายบายทุกคน
Diamonds now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa. I press the button and the doors go up like, whoa. That money clip.